ดินสไลด์ลงข้างทาง ต้นไม้เมื่อกี้เต็มเลยทุกคน โอ้
แต่โซเบ้ในกันใช่ไหม
โอ้วิวงาม
เนี่ยดินสไลด์ออกมานะเนี่ย
Maar, maar ik zit hier al, al, al die modder.
พุ่น ต้นมงต้นไม้ดินสไลด์
อืม
ว้าว
ซ้ายซ้ายขวาเลย
อืม จะไล่ประจบกันนี่ก็คือ
แถวแถวนี้แหละที่ที่ว่าทำขาดบางปีก่อนนะแถวนี้แหละครับ
นี่นี่คือสไลด์นี่
บ่
ครับที่ดินมันสไลด์
เออเนี่ยมันแม่โอ
แถว้นี้นะครับลายมันเป็นกิโลสองกิโลไปได้
บ่
ยาม
ครับ
ยามฝนบ่เป็นตามเนาะ
ปึ๊บ
อืมมันหน้าฝนนี่ห้ามมาเลย
ปึ๊บแม่นอันตรายอยู่อย่ามา เบิ่งรถมันขึ้นบ่ได้บ่แล้วมันจังใดพุ่น
มันเริ่มขึ้นหมดแล้ว
แค่ถ้าเป็นรถพวกนี้มันยังตกมาอีก
มันทา
อืม
ตอน
อื
ไปเยอะแล้ว
ม
อืม
คนเสียชีวิตไปหลายมี
โดนขี้ตมตบเนาะ
แม่นปิวมักตกตกตก
Zoiets, als spelen dan niet meer kunt stoppen mee.
บ้า
โอ้มอไซค์เราต้องย่างขึ้นมาก่อน
บ้า
Hè?
พี่เราขึ้นอยู่พี่เราขึ้นบ่ได้ได้หั่นเด้
อืม
Als spelen dan niet meer,
โอ้แม่น
อยู่ใส่บัต
maar je ziet niet genoeg, hè?
อ๋อ
อ๋อเราขึ้นบ่ได้
แม่นเราต้องย่างขึ้นมาก่อน
ต้องย่างเอา
มันลื่นมันเออ
อืม
มันลื่นเด้
มันจะฟิล์มมันมา
เจอฝนอีกเออรถพวกนี้ขึ้นบ่ได้นี่รถพวกนี้นี่
แม่น
ที่มันคาได้นี่เด้
โอ้ยเฮาเฮาก็จะไปได้
พี่เอกเข้าไปได้บ่
ฮะ
หรือบ่
ได้ยัง
ได้เลยแหละ
ได้อยู่บ่เฮ้ย
บ่ได้เฮ้ยไปย่างเบิ่งก่อนนี้ได้เอกบ่ได้ล่ะนี่
Eh, kan niet.
ติดได้นี่เอก
Nee, je moet draaien. Kijk die.
อะไรอยู่เลยแหละ
ไปไปไปเบิ่งก่อน
ต้องไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวไปไปไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวพี่ไปย่างเบิ่งมาบ้านมาหาเก๊กกันฟูแอมไป
เดี๋ยว พูดรถมันจอดถ่ายอยู่พุ่นเต็มเลยนี่
Verwienen.
โอ้บ่ได้ คนมันยังย่างบ่ได้นี่
Verwienen gaan kijken. Verwienen gaan kijken.
เบิ่งพุ่นนะ
Oh, voor de chauffeur.
อยู่บ้านเนี่ย
Eh, eh, eh,
ที่อันนั้นเป็นดินแต่อันนี้เป็นเป็นพื้นที่เป็นทางนี้นะ
บ่
ครับบางพีบางพีเป็นดิน
ฟังพี่ไปบ่ได้
เดี๋ยวหาจอดก่อนจอดจอดแอบแอบดูก่อน
เดี๋ยวลงไปข้างในด้วยยันจบที่ดิน
ข้ามเข้าไปในอืม
เดี๋ยวออกนอกบ่
โอ้ยมันก็จะไปได้เองว่ะ ก็เป็นจังซี่ไป ถ้าถามมอไซค์เนี่ย เก้า ถามมอไซค์ว่ารถใหญ่ไปได้บ่
เขาเจ้าก็ไปอยู่
อย่าไปลึกอย่าไปลึกถามเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ถามเนี่ย
ทำแน่อันรถใหญ่ไปได้อยู่ปะ ลงได้อยู่
ได้อยู่ค่อยไปเนาะ
โอ้ เข้าใจเด้อ โอ้
แต่ <coughs> หรือให้พวกพี่ย่างเอกค่อยๆเอาไปมันค่อยรถบนัก
แม่นพี่
ไป
ไปเบิ่งก็ได้
ไป
ไปได้อยู่
เวบัสไม่ฮะสต็อปเป็น บัส
บ่ได้ยิน
โบฟัง
เราเบิ่งอยู่
ไปลง เขาก็จะได้เหยียบเบิ่งก่อนว่าเอกมานี่เด้อวันนี้เด้อประมาณนี้
แม่นพี่ไปเบิ่งสำรวจดูก่อนก็ได้
อืม รถจังบ่ค่อยนะว่าฮะสต็อปเป็นมาเอกกี้ฮะนะอบเพมักมาเดโอโต
เดี๋ยวมัน
ถ้ามามันติดก็บ่ให้ติดหลายเขาก็จะได้ยู่ซอยเอกประมาณนี้นะ
โอ้ โอ้โห ตายแล้วทุกคน
ขับหลังพี่เลย
ให้เพิ่นลงก่อน ให้หัวหน้า
รถมันค่อยบ่นัก
โอ้ ทุกคน บึ้งภูเขาด้านหน้า คืองามขนาดเลยสวยมากเลย อันนี้อยู่แถวเมือง คูนคำเนาะเมืองคูนคำนะครับ งามอยู่ได้ทุกคน เบิ่งภูเขาด้านโน้นนะ สลับซับซ้อนเป็นหินเป็นอย่างขึ้นไปโอ้วะ นี่ครับ เมื่อกี้ผมมาจากไอ้นี่ ฝั่งนี้นะเป็นเมือง มาจากเมืองคำเกิดนะบริคำไซแล้วก็ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเมืองคูนคำเนาะ ดูเส้นทางแบบคนคนยืนคุณ บ้างามขนาด งามสุดยอดเลย นี่ฮะพากระจอดถ่ายรูป ไอ้ไอ้คนรอ
ไอ้คุณรถ
ได้ปะ อ่ะถือกล้องให้ได้ เอฟซีพี่ชอบกระโดดกระโดดเด้อรถมายัง มาแล้วยังแล้ว
เอาเลย
ข้างหลังข้างหลัง
มาแล้วมาแล้วเอกไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ภาพที่สวยงาม
เพื่อภาพที่สวยงามเอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงบอเดี๋ยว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 รถนู่นนู่นนู่น บอทางไหนก็เอิ้นใส่เด้อบ่าวปีเตอร์เด้
ไปไปไปเลยไปเลย
หนึ่งสอง เอาพี่
มันต้องลงไปอีกเอกมันต้องลงไปลึกๆคุณ
เออเออเอา
บนเนินเนินน่ะบนเนินสูงๆน่ะ
พอพี่เดี๋ยวรถมาบ่เห็น
อย่าเห็นขี้โผล่แม่เรา เอาคนละท่ากันดีกัน
เออ อันนี้ไงไง
อันนี้ก็เทเอออันนี้อันนี้ก็แบบโดดเด้านะประมาณ
อันนี้เออ เออ
ได้ได้
เด้าภูเขา
ได้ได้ได้พี่โอเค
อันนี้มันเห็นขี้โผล่ โอเคโอเค
มาทุกคน
Moet ik hier, wacht. Hier ben ik hier, ik hier ook.
ขอบคุณครับ
แต่ละคน
อาดเบิ่งส่งเฮือน
ข้ามาใหม่ เรียนมาใหม่บ้านอะไรในไทยอะไรอ่านหรือยัง
ส่งเออบ่ฮู้ว่าบ้านของเผ่าหยัง
อันนั้นไทยเยอะ
บ่อันนี้เผ่าหยังนี่ โอ้ทรงบ้านแบบ โอ้สวยงามขนาดเลยเบิ่งสังเกตหลังคาไม้เพิ่นจะเอาเปแบบทีเลยทีทีทีเลย แล้วนี่เป็นโล่งๆข้างบน ลมโกรกเย็นสบายแน่นอนเนาะครับนี่ นี่ นี่เบิ่งเฮือนมีนอกซานสองฝั่งเลย
In in huis.
โอ้โห
Nee, in huis.
นี่หลังคาครับทุกคน
Ja, ja, ja. Dat bedoel ik hang,
และห้องสองฝั่ง
de slaapkamer.
บ้านสองฝั่งเลยถือว่า ทรงบ้านหลังนี้คือโอ้ถ้ามีโอกาสเห็นอยากเห็นแบบนี้แหละ
สวยมากเนาะ
สวยเลยสวยเลยนี่ โห
ปานได้หนังอ่ะ
น่าอยู่จริงนะ
ใช่เหมือนในหนังเลยพี่
นี่เป็นสองห้อง สองชั้น ตรงนี้จะเป็นครัว เผ่า แต่ฝั่งพุ้นอีกเผ่าหนึ่งนะฮะทุกคนส่วนนี้คือประทับใจบ้านหลังนี้แหละเพราะว่าทรงสวยขนาดเลย โอ้ย อันนี้เฮือนครัวเห็นบ่ มีขี้ไฟพร้อม นี่ อันนี้คือเรือนครัว เบื้องใต้ถุนบ้านก็โล่งๆเลยทุกคนนี่ โล่งแบบสวยเลยแบบโอ้อากาศเย็นสบายเลย บ้านหลังนี้นี่ของชนเผ่าเอียงบ่ฮู้นะ งามขนาดเด้อ เป็นบ้านที่สวยงามเลยนะ ฝั่งนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับแต่ว่า ก็สวยไปอีกแบบเลยแต่ออกจะออกทึบๆบ้านหลังนี้ เพื่อจะออกทึบๆนะครับออกทึบๆคือว่าแบบว่าน่าจะแบบชนเผ่าทางสูงเนาะอาจจะอากาศหนาว ส่วนทางนี้เนี่ยแบบ โอ้โหแบบ ชนเผ่าแบบน่าจะแบบอากาศร้อนเนาะโล่งอยู่ได้แบบเย็นสบายเลยด้านบนนะ ไล่ไก่พร้อมโอ้ไก่มากินข้าวบ่ เอาคนหนึ่งไล่ไก่คนหนึ่งเหยียบเออซอยกันเอา เคลียร์ข้าวเคลียร์ข้าวเคลียร์ข้าวเออ
เคลียร์ว่ะ
สิได้กินง่ายอยู่บ่สองคนนี้ ตอนนี้ก็อยู่หน้า อ่า วัดพระธาตุสีโคตรนะแต่ข้างหน้าจะเป็นพระ โบราณนะครับนั่งอยู่นี่ เนาะคล้ายๆพระสังกัจจาย เพิ่นก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วแบบโอ้เข้าได้บ่เฮ้ย ถ้าเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เป็นจอมปลวกเป็นโพนปลวกเลย ทุกคน น่าจะ
โบราณแล้ว
พระสังกัจจาย
เก่าแก่
อ๋อเก่า
แล้วก็มีจอมปลวกก็อันขึ้นมา
อยู่เมืองท่าแขกนะครับ เมืองท่าแขกคำม่วนนี่นะ